ท่านผู้ฟังทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงมาพบกับท่านผู้ฟัง ในเรื่องของพระพุทธศาสนาช่วยโลกตามเดิม สำหรับวันนี้ก็จะขอนำเอาข้ออีกอันหนึ่ง ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนา นั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความสงเคราะห์ลูกเมียให้เป็นสุข เนี่ยควรสงเคราะห์ลูกและเมียให้เป็นสุขโอ้โห นี่ความจริงการมีลูกการมีเมียนี่ เวลานี้ใครเขามีหน้าที่ยังไงก็ไม่ทราบ ท่านบอกว่าถ้าชาวโลก ที่จะให้มีความเป็นสุขจริงๆก็ควรจะห่วงลูกควรจะห่วงเมียที่อยู่ข้างหลัง จะถือว่าเมีย ที่เราหามาแล้วเขาก็มีความสามารถ บางทีเขาก็มีเงินดาวเงินเดือนบางคนสามีเป็นชั้นโทแต่ภรรยาเป็นชั้นเอก หรือบางคน สามีเป็นแค่รองอธิบดีแต่ภรรยาเป็นรัฐมนตรี แต่ในเมื่อเขามีฐานะดีอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะห่วง หรือว่าพ่อเป็นสิบเอกแต่ว่าลูกเป็นร้อยเอก ก็คิดว่าลูกดีแล้วพ่อไม่ควรจะห่วง ถูกหรือไม่ถูก แต่ถ้าผู้พูด คิดว่าพระพุทธเจ้าท่านคงบอกว่าไม่ถูก ความห่วงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าห่วงในฐานะที่ต่างคนต่างหามาได้ ให้มีความห่วงใยกันในฐานะที่มีความสุขหรือความทุกข์ ถ้าเรามีภรรยา ภรรยาต้องการความอบอุ่นจากสามี สังเกตเคยได้รับฟังอยู่เสมอ ว่าท่านภรรยาที่มีทรัพย์สินมากๆแต่ว่าเกิดความระทมใจจากสามีที่มีความไม่มีความห่วงใยนี่มีเยอะ เคยรู้จักหลายๆท่าน ไม่ใช่ท่านเดียว มีเงินนับร้อยล้าน แต่เขาอาจจะมีถึงพันล้านก็ได้ แต่ถ้าว่าสามีไปมีเมียมากเข้า ไม่ใช่มีเมียน้อย ถ้ามีเมียน้อยก็ดี ภรรยามีความสุขเพราะมีคนเดียว แต่บังเอิญสามีถ้าเป็นคนมีเมตตาดี เห็นหญิงอื่นไร้คู่ครองเกรงว่าจะหงอยจะเหงา เธอเลยตั้งท่าเป็นคนมีเมตตาไปเอาหญิงอื่นมาเป็นภรรยาใหม่ ปรากฏว่าเงินในบ้านนับร้อยล้าน ไม่ได้เป็นเครื่องบำรุงใจให้มีความสุขสำหรับภรรยาเลย เป็นอนุว่าท่านมีแต่ความทุกข์มีแต่ความระทม บางรายสามีส่งเดือนเงินให้ใช้เดือนละตั้ง 6-7 หมื่น แต่ถ้าว่าสามีไปมีเมียเล็กๆเป็นหลายคน ไปดูคนประเภทนี้คิดว่าจะมีความสุข ท่านก็เลยเงิน 6-7 หมื่นนั้นมานั่งเล่นไพ่แก้กลุ้ม ไม่ได้สะสมเอาไว้ถามว่าทำไมจึงทำอย่างนั้นท่านก็บอกว่ามันกลุ้ม ถามว่ากลุ้มตอนไหนกลุ้มที่ตอนที่สามีมีเมียมากไม่ใช่มีเมียน้อย ดูเถอะไอ้ที่ขึ้นชื่อว่าฐานะความเป็นอยู่ถึงแม้ว่าจะมั่งคั่งสมบูรณ์ที่พูดมาเมื่อสักครู่ ว่าสามีเป็นชั้นโทภรรยาเป็นชั้นเอกมีเงินเดือนมากกว่า หรือว่าสามีเป็นรองอธิบดีภรรยาเป็นรัฐมนตรีมีเงินเดือนมากกว่ามีรายได้พิเศษมากกว่า ก็จงอย่าคิดว่าเขามีความสุข ความสุขที่ภรรยาต้องการก็คือความอบอุ่นในครอบครัว สำหรับบุตรและธิดาก็เหมือนกัน ก็ต้องการความอบอุ่นความเอาใจใส่ของบิดาเป็นสำคัญเพราะว่าเป็นพ่อบ้าน ถ้าเรามาพูดกันถึงคนธรรมดา คนที่เขารักลูกรักเมียต้องการให้ลูกเมียมีความสุข เขาก็จะต้องเว้นอย่างนี้คือหนึ่ง ไม่เป็นคนโหดร้าย ไม่ใช่คนดุไปก่อเรื่องกับชาวบ้านชาวเมืองเขาให้สร้างความเดือดร้อนเสียทรัพย์เสียสิน เสียสุขภาพของร่างกายเพราะถูกทำร้ายมาหรือถ้าไปทำร้ายเขา ก็มีเรื่องมีราวต้องเสียเงินเสียทองเข้าคุกเข้าตาราง อย่างนี้ลูกเมียมีความทุกข์ ถ้าหากว่าสามีเป็นคนขี้ลักขี้ขโมย คดโกงเขาชาวบ้านเขาก็เกลียดทำหน้าทั้งสองอย่างในชาวบ้านเขาเกลียดเท่านั้นแหละ เขาจับได้มีโทษติดคุกติดตารางก่อนจะติดคุกติดตารางก็ต้องสู้คดีกัน สร้างความหวั่นความสะท้านสูญเสียทรัพย์สินที่พึงบำรุงลูกบำรุงเมีย ไปเสียให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ผู้รับเจ้าหน้าที่นี่ก็หมายถึงเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่รับเจ้าที่ที่ไม่รับไม่เกี่ยว หรือไม่เช่นนั้นก็เสียแก่ทนายบรรทุกผู้แก้ต่าง ความสูญเสียทั้งหลายเหล่านี้ถ้าจะมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมันก็จะมีความสุข ตัวเองก็ไม่มีความทุกข์นี่เขาต้องเว้นอย่างนี้คนรักลูกรักเมีย และรายการที่สามคนรักลูกรักเมียเราก็ต้องมีเมียน้อยอย่าไปมีเมียมาก ก็ว่ามีเมียน้อยก็คือมีแต่เมียคนเดียว ไม่มีเมียอื่น เดี๋ยวไม่ต้องมีแถม ไม่ต้องมีเมียเก็บ ไม่ต้องไปเห็นใจคนอื่น เพราะว่าก่อนที่เราจะแต่งงานกันเราได้ให้สัญญากันไปแล้วว่าเราจะรักกันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันจะประคับประคองกันให้มีความสุข ถ้าเราไปมีเมียมากเข้าบางทีข้าวมันไม่ค่อยจะมีกินเหมือนกัน เพราะอะไรไปบ้านโน้นบ้านโน้นเขาโมโหว่าเป็นคนเจ้าชู้เขาบอกข้าวหมดแล้ว มาบ้านนี้บ้านนี้เขาบอกข้าวหมดแล้ว เราเป็นคนมีบ้านหลายบ้านเป็นคนมีเมียหลายเมียก็เลยต้องกลายเป็นคนโสดไป เข้าบ้านโน้นก็ไม่ได้เข้าบ้านนี้ก็ไม่ได้ มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในอดีต ท่านเป็นคนมีเมียมาก เมียประจำก็มากเมียพิเศษก็มาก แต่ว่าในการบางครั้งท่านก็เป็นคนไร้เมียเหมือนกัน ท่านเว้นจากเมียพิเศษจะต้องการเข้าไปหาเมียประจำเมียประจำท่านโมโหท่านก็เลยใส่กลอนบ้านไม่ยอมให้เข้า เรียกเท่าไรเท่าไรเมียก็ไม่เปิดกลอนให้เป็นอันว่าท่านวันนั้นท่านก็ต้องนอนตากยุงไม่มีมุ้งจะกาง จะต้องใช้อากาศเป็นที่รัก ใช้ความหนาวเป็นเครื่องประคับประคอง นี่ความช้ำใจมันก็เกิดเหมือนกันฉะนั้นถ้าเราห่วงบุตรภรรยาของท่าน ก็จงเป็นคนมีเมียน้อยอย่ามีเมียมาก นี่การใช้ศัพท์ของคนพูดนี่มันจะขวางใจขวางหูชาวบ้านมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ขอพูดตามความเป็นจริง คนมีเมียหลายคนบอกว่ามีเมียน้อยมันมีที่ไหน จำนวนมันมากขึ้นบอกว่าน้อยนี่มันไม่ถูกใช้ภาษาไทยกันไม่ถูก นี่ว่าใครเขาหรือเปล่าเนี่ย เขาใช้กันมาทั้งโลกแต่เจ้าคนคนนี้มันบอกว่าเขาใช้ไม่ถูก ใครเป็นคนไม่ถูกก็นั่งพิจารณากันเอาเองก็แล้วกันพูดกันตามภาษาไวยากรณ์ นี่คนที่มีความห่วงลูกห่วงเมียก็ต้องมีคนมีวาจาเป็นสัจจะอย่าโกหกลูกอย่าโกหกเมีย สองมีวาจาอ่อนหวานชุ่มชื่นผู้ได้รับความชื่นใจ มีอะไรเป็นที่ผิดพ้องหมองใจลูกทำผิดเมียทำผิดก็เตือนตักเตือนด้วยความหวังดีใช้วาจาดีๆพูดกันฟังง่าย แล้วก็อย่าพูดวาจาเป็นเครื่องเสียดแทงใจให้เกิดความแตกร้าวระหว่างกันและกัน อย่าใช้วาจาเป็นที่สะเทือนใจกัน อย่างนี้ดีไหม แล้วถ้าเราห่วงลูกห่วงเมีย ก็อย่าเอาเงินไปแจก เจ้าของสุรายาเมา ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นที่เราไปซื้อมากินเข้าเมื่อเมาแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง ลงเมาที่อย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเล็ก เรื่องคุกเรื่องตารางเนี่ยมันเล็กไปหมด หมายความว่าฉันมีอำนาจที่จะเข้าคุกเข้าตารางเมื่อไรก็ได้ ดีไม่ดีแขนขาที่มีไว้ใช้เป็นประโยชน์ฉันจะให้คนอื่นตัดให้ขาดเมื่อไรก็ได้ ชีวิตที่ควรจะทรงต่อไปก็สามารถที่จะพลีตายเสียเมื่อไรก็ได้เพราะความเมา นี่เป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ถ้าอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นลูกและเมียจะความมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ รายการที่สองถ้าเกิดเรื่องเกิดราวก็ต้องเสียเงินเสียทองเป็นกรณีพิเศษ ต้องเอาเงินที่มีไว้สำหรับบำรุงลูกบำรุงเมียบำรุงตัวไปเสียแก่คนอื่นเขาทำงานมาเกือบตายไปเสียเงินให้เขาเพราะความเมาเป็นสำคัญ และรายการต่อไปถ้าไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรกินดีดื่มดีดื่มประเภทชั้นดี เพื่อว่ากินแล้วก็นอนไม่มีเรื่องไม่มีราว ไม่ไปพักไม่ไปผ่อนไม่ไปอาบไปอบไปนวดไม่เป็นคนขี้เมื่อยไม่เป็นคนขี้ร้อน กินแล้วก็กลับบ้าน จะรู้สึกว่าคนประเภทนี้นั้นกินดี เมาดีแต่ว่าอย่าลืมว่าไอ้เงินที่เสียไปค่าสุราเมรัยนี้วันละเท่าไหร่ ตั้งบัญชีเขาไว้ปีหนึ่ง365วันมันเท่าไหร่10 ปีเท่าไหร่20 ปีเท่าไหร่30 ปีเท่าไหร่กินมากี่ปีตั้งงบเขาไว้ เงินจำนวนนี้ถ้าเราไม่จับเราจะนำมาจับจ่ายใช้สอยอย่างอื่นเป็นการบำรุงความสุขภายใน เราจะมีความสบายมากขึ้นหรือว่าเราจะลำบากมากลง เพราะเงินจำนวนทั้งหลายเหล่านั้นที่เราไม่จ่ายในการดื่มสุราเมรัยแต่กลับมาใช้ในบ้าน มีคนของอาตมาคนหนึ่งเธอเป็นเด็ก เป็นนายทหาร เป็นลูกศิษย์มานาน สมัยหนึ่งเธอดื่มสุราเมรัย เกือบจะต้องถูกไล่จากผู้บังคับบัญชา ก็เลยไปขอร้องผู้บังคับบัญชาว่าเรื่องของวินัยก็เป็นเรื่องของวินัย แต่ว่าอย่าเพิ่งให้ออกเลยเอาแต่เพียงลงโทษไม่ขึ้นเงินเดือนก็พอหรือกักบริเวณจะขังก็ได้ แต่ก็ให้สัญญากันไว้ว่าถ้าเมาต่อไปแล้วก็ขอให้ไล่จากงานทันที เป็นอันว่าเธอก็ยอมรับผู้บังคับบัญชาก็อนุโลมตามแต่ว่าโทษของเธอนั้นมันก็ไม่ถึงกับมากมายเกินพอดีนัก แต่เขาเห็นว่าเธอเมาขนาดที่เป็นนายทหารนี่ต้องเป็นหนี้ในสิบนี่มันก็แย่กันอยู่แล้ว เสียศักดิ์ศรีของนายทหารลูกเมียก็เต็มไปด้วยความลำบาก หลังจากนั้นเธอเริ่มเลิกดื่มสุราเมรัยมา1 ปี ผู้พูดไปพบเธอเข้า เธอก็อวดความดี เธอบอกว่าเลิกดื่มสุราเสียปีเดียว มีวิทยุให้ลูกฟัง มีโทรทัศน์ให้ลูกดู หนี้สินเนี่ยเคยปรากฏมีก็ไม่เคยมี มีความอยู่เป็นสุขสบาย จึงได้ย้อนถามเธอไปว่าเวลานี้รู้สึกตัวแล้วหรือยังว่าเป็นคนนั้นมันดีกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน เธอก็ก้มลงกราบบอกดีจริงๆครับผมขอยอมรับ ว่าคำตักเตือนเดิมที่ตักเตือนไว้นั้นมันมีประโยชน์ที่มันเป็นโทษก็เพราะผมฝ่าฝืน ต่อแต่นี้ไปตลอดชีวิตจะไม่ขอดื่มสุราเมรัยต่อไปก็ขอโมทนา ก็เลยโมทนาให้เธอ และคนที่มีความห่วงลูกห่วงเมียไปให้เป็นสุขก็ต้องประกอบไปด้วยเมตตาความรัก ใจรักลูกรักเมียเป็นปกติ กรุณามีจิตคิดสงสาร ตั้งใจไว้เสมอว่าจะสงเคราะห์ทุกอย่างเท่าที่ความสามารถจะมีได้ให้เธอมีความสุขกัน และอารมณ์อิริษยาอาถรรพ์ก็ต้องไม่มีในจิต มีความรู้สึกนึกคิดว่าลูกหรือเมียถ้าเขาจะมีงานมีการ มีศักดิ์ศรีใหญ่มากเท่าไรเราจะดีใจกับเธอไม่อิจฉาริษยาเธอ แล้วก็อย่าทิ้งความละเอียงเที่ยงธรรมสี่ประการ คือไม่ลำเอียงเพราะความรักไม่ลำเอียงเพราะความโกรธไม่ลำเอียงเพราะความหลงไม่ลำเอียงเพราะความกลัว ให้การลำเอียงสี่ประการนี้ไม่แนะนำ เอาแต่เพียงว่าตั้งใจให้มันตรงเท่านั้น องค์สมเด็จพระวิชิตมารที่สอนที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่าอย่างนี้ ท่านเห็นได้ยังว่ามันเป็นความดีหรือไม่ดีควรจะรับปฏิบัติตามหรือไม่ ในข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่า จงอย่าทำการงาน ให้คั่งค้าง หมายถึงว่าการงานทุกอย่างที่เราทำเนี่ยอย่าปล่อยให้การงานมันค้าง มีอะไรทำให้หมดที่ผู้บังคับบัญชากำหนดให้ทำพยายามทำได้แต่ก็เต็มความสามารถ มีฉันทะคือความพอใจในการงานการงานในหน้าที่มันจะมากมันจะน้อยยังไงก็ตามทีไม่ทิ้งการงานให้ค้าง รับคำสั่งให้ทำเท่าไหร่ทำหมดเท่านั้น ฉันทะ วิริยะมีความเพียรบากบั่นถึงแม้ว่ามันจะหนักสักเพียงใดก็ตามที จะยากจะลำบากเท่าไรก็ตามทีก็คิดว่าการงานประเภทนี้นั่นแหละที่จะช่วยให้เรามีความสุข ผลที่เราจะได้มาเป็นเงินเป็นทอง ก็เพราะอาศัยการงาน จะเป็นข้าราชการจะเป็นพ่อค้าจะเป็นลูกจ้างจะเป็นชาวไร่ชาวนาก็ตาม งานอันใดที่ควรจะทำเสร็จในวันนั้นที่กำหนดไว้ต้องทำให้เสร็จตามนั้น นี่ประการหนึ่ง จิตตะสนใจฝักใฝ่ในกิจการงานนั้นคิดไว้เสมอว่าการงานประเภทนี้เราจะต้องทำด้วยดี ไม่ยอมละทิ้งในการงาน วิมังสาใช้ปัญญาพิจารณากิจก่อนที่จะปฏิบัติงานทุกอย่าง จะเป็นนายจ้างหรือเป็นลูกจ้างเป็นข้าราชการเป็นพ่อค้าคหบดีจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็ตาม ก่อนที่จะทำงานประเภทนั้นลงไปต้องใช้ปัญญาช่วย พิจารณาดูเสียก่อนว่าไอ้การงานที่เราจะลงมือทำไปเนี่ยมันถูกแล้วมันผิดมันมีผลดีหรือมีผลร้าย มีผลดีมากแล้วมีผลดีน้อยเราเลือกเอาด้านมีผลดีมาก ด้านมีผลดีแล้วก็ต้องเลือกเอาดีมากไม่ใช่ดีน้อย ถ้าทุกคนปฏิบัติตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคแนะนำมาอย่างนี้ ท่านเห็นว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วหรือยัง โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ นี่ในขั้นต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำ ว่าควรให้หนึ่ง แล้วก็ควรประพฤติธรรมหนึ่ง คำว่าควรให้นี่หมายความว่าต่างคนต่างมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ถ้าใครเขาขัดข้องอะไรขัดข้องในวัตถุ เราก็สงเคราะห์เกื้อกูลกันในวัตถุ ถ้าวัตถุเราไม่มีจะให้เราก็ให้คำแนะนำ เรียกว่าให้แรงงาน ถ้าต่างคนต่างให้กันอย่างนี้ในโลก นั้นโลกนี้จะมีความสุขแล้วก็มีหรือว่ามีความทุกข์ นั่งคิดกันให้ดูให้ดี ต่างคนต่างให้กันใครขัดสนจนยากขัดข้องในอะไรก็ตาม เรามีเราไม่รังเกียจเต็มใจให้พร้อมใจให้ ต่างคนต่างให้ในคนผู้ให้ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะมานั่งรับความช่วยเหลือเขาตลอดเวลา ว่าต่างคนต่างสงเคราะห์ต่างคนต่างช่วยเหลือต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เขาขาดเกลือเราให้เกลือเราขาดพริกเขาให้พริกเขาขาดน้ำเราให้น้ำเขาขาดข้าวเขาให้ข้าว ต่างคนต่างให้กันอย่างนี้ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน โลกนี้มีความสุขและมีความทุกข์ และท่านกล่าวว่าต่างคนต่างจงประพฤติธรรม ธรรมแปลว่าความดี ส่วนใดก็ตามที่กฎระเบียบบังคับวางไว้พระประเพณีมีอยู่ เราปฏิบัติตามนั้นทุกอย่าง การเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มี มีแต่การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีแต่ความรักความสงสารซึ่งกันและกัน ไม่มีความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างยอมรับนับถือสิทธิซึ่งกันและกัน ถ้าทำได้อย่างนี้นั้นโลกนี้จะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ และข้อต่อไปท่านกล่าวว่า จงสงเคราะห์ญาติทั้งหลายให้มีความสุข นี่คำว่าญาติในที่นี้เราจะถือวงแคบเกินไปมันก็ไม่ถูก ญาติสืบสายตระกูลก็ดี ญาติร่วมประเทศก็ดี ญาติร่วมโลกก็ดีถือว่าเป็นญาติเหมือนกันมีฐานะเท่ากัน คือว่าเป็นต่างคนต่างเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน ถ้าเราสามารถจะเกื้อกูลกันได้ต่างคนต่างสงเคราะห์ ไม่ใช่สงเคราะห์คนเดียว ต่างคนต่างให้ต่างคนต่างสงเคราะห์กัน ไอ้เรื่องที่จะต้องมาตั้งจัดสรรให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งและกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาเป็นนาย แล้วทรัพย์สินทั้งหลายในโลกที่คนทั้งหลายได้ทั้งหมดเอามาแบ่งปันกันมันก็ไม่ต้อง มีเจ้าไม่ต้องมีนาย เมื่อคนทุกคนเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างนี้ทั้งหมดทั้งโลกโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์ ท่านได้กล่าวต่อไปว่าการกระทำทุกอย่างต้องไม่มีโทษ คือไม่ทำงานที่มันมีโทษ ก็ได้แก่ทำงานที่ฝ่าฝืนกฎหมาย ฝ่าฝืนระเบียบ ฝ่าฝืนประเพณีนิยม แต่การกระทำอย่างนั้นมันฝ่าฝืนเราไม่ทำมันมีโทษ คำว่าโทษก็หมายถึงสร้างความเดือดร้อนให้เกิดกับใจของเรา กฎหมายวางไว้ยังไง กฎข้อบังคับของหมู่คณะวางไว้ยังไง ประเพณีนิยมวางไว้ยังไงเราทำอย่างนั้นทุกอย่าง ทุกคนต่างคนต่างทำเหมือนกันอย่างนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ช่วยกันคิด และต่อไปองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าจงงดเว้นจากการทำบาปคำว่าบาปแปลว่าความชั่ว อะไรเราที่เป็นความชั่วสิ่งอะไรที่เราไม่ต้องการบ้างหนึ่งการทำลายล้างร่างกายเรา สองการประหัตประหารชีวิตของเรา เป็นข้อเดียวกัน อันดับที่สอง คือว่าทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งไป รายการที่สามคนรักเราไม่ต้องการให้ใครมาแย่ง รายการที่สี่วาจาไม่จริงเราไม่ต้องการรับฟัง วาจาหยาบเราไม่ต้องการรับฟัง วาจาที่สร้างความแตกร้าวซึ่งกันและกันเราไม่ต้องการรับฟัง วาจาที่เป็นเครื่องสะเทือนใจเราไม่ต้องการรับฟัง แล้วก็ห้าการสร้างทำลายสติสัมปชัญญะให้หมดไป <coughs> เป็นคนไร้สติสัมปชัญญะเราไม่ต้องการมี เราต้องการอย่างเดียวคือรักซึ่งกันและกันสงสารซึ่งกันและกัน ไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันเราก็ต้องเว้นส่วนที่มันชั่วเสีย สิ่งที่เราไม่ชอบที่กล่าวมาเมื่อกี้ทั้งหมดนั่นแหละมันเป็นบาปคือความชั่วเราเว้นซะ แล้วก็ทำความดีในด้านความรักความสงสารความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน ถ้าทุกคนทำเว้นจากความชั่วประพฤติความดีตามนั้นโลกนี้จะมีความสุขหรือมีความทุกข์ ในข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่า จงสำรวม คือว่าระมัดระวังเว้นจากการดื่มน้ำเมา เพราะว่าน้ำเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี่ ท่านพูดง่ายๆ ความจริงเรื่องน้ำเมานี่ก็พูดมาแล้วไม่ต้องอธิบาย ถ้าคนทุกคนในโลกนี้ไม่ดื่มน้ำเมาเสร็จแล้วโลกมันจะตั้งอยู่ได้ไหม จะไม่ต้องไปห่วงพ่อค้าที่เขาขายน้ำเมา ถ้าหากว่าเขาไม่ขาย เราไม่ดื่มเขาก็หากินทางอื่นได้ และบริการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าจงไม่ตั้งอยู่ในความประมาท ข้อนี้เอาเก็บไว้พูดกันวันหน้าก็แล้วกัน เพราะว่าวันนี้มองดูเวลาบรรดาท่านผู้รับฟังทั้งหลาย เวลามันหมดเสียแล้วพูดต่อไปไม่ไหวก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ท่านผู้ฟังและผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี